สวัสดีค่ะกลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับเลยาชาแนลชะนีมีช่องสาระแนยืนหนึ่งคนฮักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนนะพี่น้องเนาะบ่ได้เว้านัวหัวม่วนสไตล์ใส่จริตจักร้านเลยามาสักสองสามคลิปแล้วเนาะด้วยอารมณ์ไม่พาไป feel ว่าพาไปพี่น้อง feel ว่าพาไปตอนนี้เริ่มนะคะ ได้ข่าวว่าอะไรนะ ได้ข่าวว่าเธอจะไปเล่นละครหรอ นางเอกสาวนะคะ ขออนุญาตวางกล้องค่ะกล้องกะฮะเห็นอยู่ใส่ดอกนะคะ ขอยกซะอนุญาตยกซะเนาะมันอาจสิสั่นแน่นิดหน่อยนะจ๊ะ อันไปเป็นดาราวาตีละเพื่อนสาว อันเป๊ะฮาวก็ว่าเป๊ะฮาวก็ว่า ใครอยากดูใครชื่นชอบก็ดูได้ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดูวาซานถ้าไปเป็นดาราอีหลีนั่นนะบอก็โอเคก็ยินดีด้วยแหละเนาะก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ทำมาหากิน ใดๆอาชีพไหนก็ดีหมดแหละนะคะ แต่ว่าเท่าที่ดูเหรอ บริษัทนี้เหรอ ส่วนมากเขาจะเสียละครอย่าง ละครบูชนบทนะพี่น้อง บูสายชนบทเรตติ้งดีไหมก็กลางๆเนาะจะเป็นค่ายใหญ่ก็ไม่ใช่ค่ายเล็กก็ไม่ได้พอกำกาเนี่ยนะสิทิมกับเสียดายสิบายแต่ขี้เดียดแต่นั่นก็ไม่ใช่ประเด็นทุกคนมีสามารถมีธุรกิจที่ success แล้วก็ไม่ success ได้นอกจากว่าได้ว่ากันเนาะเพิ่นก็ถือว่าผู้หนึ่งหันละวะแต่ว่า ประเด็นน่ะบอกแต่เฮาเด้ออย่าปากดังเด้อไปร่วมลงทุนกับเขาเจ้าหรือเปล่า เพราะว่าบริษัทนี่ก็แลสิมีหนี้สะสมหลายเติบอยู่เด้โอ้ยเลยยามไปสาระแหน่กับเขาอีกแล้วก็ยังว่าเสระแหน่เลยาสาระแหน่เนาะพี่น้องเนาะส่วนมากค่ายนี้เหรอดาราที่มาร่วมก็จะเป็นดาราหลักของช่องดังมั่งไม่ดังมั่งก็เกรดกลางๆอ่ะเนาะเกรดกลางๆเกรดกลางๆแล้วก็เป็นดาราหน้าใหม่หน้าสำรองที่ไม่ต้องดังทุนต้นทุนก็ไม่ได้สูงมากอย่างประมาณนี้ก็ป้อนละครไปสิไปดังคืออันช่องวันช่องสามยังกับบ่คือแล้วแม่นบ่เพราะว่าส่วนมากวงการหมอลำเขาจะไปเล่นหนังเขาจะก็ไปเล่นพุ่นเด้ช่องวันพุ่นเด้เหมือนกับไอ้ใครวะที่เขามีสงครามหมอลำเขาก็ไปถ่ายกันบึ้มบึ้มก็กระแสดีกระแสเลิศอยู่แต่ถ้าจะมากระแสละครบู๊ล้างผลาญเหรอละครบู๊บู๊แบบว่าเป็นจะเรียกว่าอะไรล่ะเป็นละครที่โซนในเมืองบ่ค่อยเบิ่งนะพี่น้องแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งเฮาก็บ่ได้ว่าดอกเนาะในเมืองบ้านนอกก็เบิ่งหนังได้นะแต่ว่าทุกวันนี้ด้วยกิจกรรมทุกวันนี้ถ้าละครบ่เป๊ะบ่ปังอีหลีนะเขาเจ้าก็บ่เบิ่งเด้อเพราะว่าโลกโซเชียลมันมีหลายเบิ่ง YouTube พุ่นน่ะเบิ่ง Netflix พุ่นเด้บ้านนอกก็บ่บ้านนอกธรรมดาเด้คู่มื้อนี่ คำว่าดาราน่ะ มันก็ไม่ได้เป๊ะได้ปังทุกคนนะจ๊ะ นอกจากหัวกะทิจริงๆน่ะนะ บ่เป็นหยังดอก ข่อยว่าน่ะ ถ้าไปเป็นผู้ร่วมแสดงนำเพิ่นน่ะก็โอเค ได้ค่าโต อันเรื่องละอันหลักพันหลักหมื่นอะไรก็ว่ากันไปเนาะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้นใช่ไหมในการเป็นดารา เราก็ต้องยอมรับตรงนี้ด้วย ถ้าเราไปรับมาก็ดีถือว่ามีงานเสริม แต่ว่าถ้าไปลงทุนเดี๋ยวบัดนี้ สมมุติว่าถูกผัวน่ะ ผัวกับพ่อปู่แม่ย่าน่ะ เขาก็ไปกันเป็นแก๊ง เพราะโซนนั้นเขาเป็นดาราตัวประกอบมาตั้งนานใช่ไหม เขาก็คงรู้จักกัน ก็ดูจากดาราที่มาวันเกิดสิ ว้าย รุ่นตกกระป๋อง ก็จะไปสายนั้นละมั้ง ฉันว่า อันข้อยย้านนี่บ่เป็นหยังแล้ว ใส่เงินลงทุนไปทั่วทีปนี่ เจ้าของก็บ่ได้ฉลาดปานนั้นเนาะ เจ้าของก็บ่ได้ฉลาดปานนั้น เขามาตั๋วใส่เงินซาไซนี่แหล้วสิปัญหา ข่อยว่า โอ๊ย เขาฟ้าวกินโปมเด้นั่น ลงทุนเฮ็ดหนังเฮ็ดละครน่ะ ใส่เงินหลายเด้นั่นน่ะ อย่าไปเชื่อกับเขาเลยย่า เขารวยกว่าเธอ เงินเขาหลาย เขาสวยก็สิว่าอีกละ ซุมติ่งบ่มีสมองก็ได้ ว่ามาโลดจ้ะ ไม่แคร์จ้ะ โอเค ไปแล้ว มาเม้าท์มอยแค่นี้แหละ ฝากให้คิด <laughs> ฝากให้ไผคิด ฝากเจ้าของนี่แหละจ้า มาเว้าใส่สไตล์เลยาซื่อๆนี่ล่ะ เฮ็ดคลิป ถ้าเฮ็ดคลิปบ่ได้เว้ามาแลแจ๊ะแจ๊ะนั่นก็คือจะบ่แม่นโตเจ้าของเด้พี่น้อง มันคือจั่งบ่มีฟีลลิ่งนี่ ช่วงนี้เฮ็ดคลิปคล้ายๆแบบว่า ทำคลิปขอไปทีนะ แต่ถ้าได้เว้าพื้นคนนี่ปากแปะๆอย่างฉันนี่ โอ้ย ม่วนคัก ใส่อารมณ์ใส่ฟีลลิ่งเต็มที่คือฉันจ้า เนาะ โอเค ไปละค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย